ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จะมาปูหินกาบนะครับ การปูหินกาบนะครับ อันดับแรกผมจะวัด ขนาดหินกาบนะครับ ความกว้างหินกาบ ก็จะเป็นห้าเซนติเมตรนะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่ สามสิบ ครึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะวัดจาก ท้องบัว ที่สูงลงมานะครับ เพื่อให้ เวลาเราปูไปแล้วนะครับ หินกาบของเราจะได้ลงตัว แผ่นบนสุดให้เป็นแผ่นเต็มนะครับ ผมวัดลงมาสามเมตรนะครับ สามเมตรก็เท่ากับหกสิบแผ่นนะครับ หลังจากนั้นผมจะวัดลงอีก สี่สิบเอ็ดครึ่งนะครับ สี่สิบเอ็ดครึ่งนี้ ผมจะเอาหินกาบตั้งไว้อย่างนี้นะครับ ผม จะอย่างนี้คือจะเอาเริ่มตั้งแต่ ตีน แผ่นแรกขึ้นไปนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เช็คระยะนะครับ โดยใช้เครื่องเลเซอร์นะครับ หลังจากนั้นผมจะวัด ลง สี่สิบเอ็ด ครึ่งนะครับ พอได้ฝั่งนี้แล้วนะครับ ผมก็จะมาย้ายมาฝั่งนี้วัดลงเพื่อที่จะดิดเต้านะครับ ครับหลังจากที่ติดเต้าแนว ขวางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะเอา หินกาบนะครับมาปู แล้วก็ใช้ฝุ่น เต้าเป็นแนวบังคับ ระดับนะครับ จากนั้นก็จะมาเช็ค ระยะของอความกว้างห้องนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ วัดหัวท้ายของแผงก้อนนะครับ ก็จะอยู่ที่สองเมตร สิบสาม นะครับ เอาสองเมตรสิบสามมาหารสองนะครับ ก็จะได้อยู่หนึ่งเมตรหก เซนครึ่งนะครับ เสร็จแล้วผมจะใช้เครื่องเลเซอร์นะครับยิง เส้นสีดำนี้นะครับขึ้นเพื่อที่จะใช้เป็นแนวดิ่ง สำหรับเครื่องเลเซอร์นะครับถ้าเสียงดังอย่างนี้ แปลว่า ไม่ได้ทั้งระดับแล้วก็ทั้งแนวดิ่งนะครับ เสียงจะต้องไม่มีนะครับ พอได้ตัวนี้แล้วนะครับเราก็ใช้เป็นแนวดิ่งนะครับ ส่วนตัวนี้คือแนวดิ่งนะครับแต่แสงก็พอเห็นอยู่นะครับ หลังจากที่หาระดับแนวขวางเรียบร้อยแล้วนะครับก็ติดเตา เสร็จเรียบร้อยนะครับ แนวตั้งนะครับ ประดิษฐ์แล้วนะครับมาตรงนี้นะครับ เวลาลงมือปูนะครับก็จะปู ลักษณะนี้นะครับ ที่ต้อง หารสองแล้วก็หา แนวศูนย์กลางนะครับเพื่อให้เศษสองข้าง เสมอกันนะครับ หลังจากนั้น ผมจะเริ่มจากตรงนี้ขึ้นไปนะครับ โดยใช้ ลูกแม็กนะครับเป็นตัวตี ค้ำยันตีนไว้นะครับ แล้วก็จะมีปูนกาวนะครับ เพื่อที่จะใช้ ปูหินกาบนะครับ ส่วนในขั้นตอนการปูนะครับก็จะเป็น น้องผู้หญิงนะครับ ครับในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการลงมือปู ของน้องผู้หญิงนะครับ ก็จะเริ่มจาก แผ่น แรก โดยใช้ แนว สีแดงนะครับแนวเต้านี่เป็น เป็นหลักนะครับ ทั้งแนวตั้งและก็แนว ขวางนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้ลูกแม็กนะครับ ตีค้ำยันไว้นะครับ การหินกาบ ไหลลงนะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้แนว แผ่นแรกนะครับ ก็จะปูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้แถวแรก ถ้าได้แถวแรกนี้ก็จะ ค่อนข้าง เร็วแล้วนะครับ แผ่นแรกและก็แถวแรกนี้คือต้องเน้นระดับ เป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าระดับได้แนวดิ่งก็ต้องได้นะครับถ้าระดับ เพี้ยนนะครับหรือว่าไม่ได้ ตามที่ ใช้ฝุ่นเต้าดีดไว้นะครับ แนวดิ่งก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าทั้งวัด แล้วก็ทั้งตัดเองนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ก็ต้องขอบคุณ น้อง ช่างผู้หญิงนะครับ ที่มีความอดทน แล้วก็ตั้งใจทำงานนะครับ ดูจาก การทำงานแล้วก็ต้องใช้เทคนิคหลายอย่างนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมาสอบถามน้องเขา นะครับว่า การปูหินกาบนะครับ ความยากง่ายอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วทำไมผู้หญิงยังทำได้นะครับ น้องครับ
ค่ะสวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ ก็อยากทราบว่า ในขั้นตอนการปูหินกาบนะครับ มีความยาก ง่ายตรงไหนบ้างนะครับ น้องพอที่จะอธิบาย ให้ท่านผู้ชมฟังได้ไหมนะครับเผื่อมี ท่านผู้ชมที่เป็นผู้หญิง จะสามารถ ทำได้โดยที่ไม่ต้องไปจ้าง ช่างมานะครับ
อ่าได้เจ้า ความยากของมันก็คือ อันนี้มันก็จะมาต่อกันเนาะ บางอันมันก็จะยาว สามสิบเอ็ดเซนอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ
แล้วบางอันก็จะมีแค่ สามสิบเจ้าสามสิบเซนก็มีสามสิบครึ่งก็มีอะไร
อ๋อครับ
จะลำบากหน่อยนะถ้าถ้ามันมาต่อกันค่ะก็ต้องมา ตัดออกให้มันต่อกันเนี่ยจ้ะ
ครับ
แล้วบางเตื้อนี่นะจ๊ะอัน ความใหญ่ของมันก็จะมาต่อกันตัวเนาะเพราะว่าบางเตื้อมีห้าเซนนี้นะจ๊ะ บางเตื้อก็มีห้าเซนสองเมตรห้าเซนสามเมตรนี่เขาก็ต้องมา คอยเจียออกได้ละ
อ๋อครับ
ค่ะ ก็สมมติเราเป็นอย่างเอเนาะมันมาต่อกันแล้วเราก็ต้อง
ครับ
เจียออกให้มันต่อกันให้มันได้ระดับเดียวกันค่ะ เราก็ต้องมาตัดออกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จะยากหน่อย
โอเคขอบคุณมากนะครับ
เจ้ายินดีจ้ะ
หน้าตอนนี้ก็จะเป็นการอยู่บนนั่งร้านนะครับ โดยใช้ไม้ไผ่ ทำเป็นนั่งร้าน แล้วก็ใช้สายไฟ เดินขึ้นมาบนนั่งร้านเลยนะครับ จากนั้นก็ตัดตาม ระยะที่วัดนะครับ จนกว่าจะเสร็จ ตามหน้างานนะครับ ครับหลังจากที่ ปูหินกาบเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องช่างผู้หญิงก็จะ เอาน้ำล้างนะครับ แล้วก็ใช้แปรงขัดทำความสะอาด ที่เป็นคราบนะครับ แล้วก็ฝุ่น เพื่อที่เวลาช่างสีมาลง เอ ร้อย นะครับ ก็จะได้ ไม่เป็นฝุ่นมากนะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกการ รับชม แล้วก็การติดตามนะครับ สวัสดีครับ